การโอไม่ใช่การตามใจ เดี๋ยวจะขยายให้ฟัง การโอคือการแสดงออกว่าเข้าใจ การตามใจคือการแสดงออกว่าฉันทำให้เธอได้นะ หลายบ้านบอกว่ามันไม่ดีเราไม่ควรตามใจเขา
อืม
แต่เอาจริงๆการตามใจมีข้อดี อยากเห็นเธอมีความสุขอะการที่เราอยากเห็นเธอมีความสุขฉันเลยให้ได้ไง แฟนบอกว่า
ซื้อนู่นซื้อนี่ให้
อยากได้อันเนี้ยอยากได้กระเป๋าอะสมมุติมึงซื้อให้มึงตามใจเขาอะ
อืม
แล้วมึงได้ใจเออ
เราได้ใจ
มึงได้ใจแฟนป่ะ โอ้โห มึงรักกูอ่ะมึงถึงซื้อให้ถูกปะล่ะ
<laughs> อืม
แฟนจะเด้งกลับมาที่ตัวเองว่า
อืม
ฉันมีค่าสำหรับเธอว่ะ
อืม
ไม่งั้นกระเป๋าใบละห้าหมื่นมึงคงไม่ซื้อให้กูหรอก
อืม
เราจะเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น ซึ่งการตามใจไม่ใช่ว่ามันทำร้ายเด็กนะ เด็กได้เห็นคุณค่าในตัวเองว่าแม่โคตรรักเลย ความรู้สึกเราเราจะรู้สึกว่าคุณค่าในตัวเราอ่ะมันเกิดขึ้นดังนั้นการตามใจไม่ใช่แบดนะ
อืม
แต่ทีนี้การตามใจจะทำให้เอาแต่ใจ
อ่า
เพราะว่าเคยอยากได้แล้วได้ตลอดคือเวลาที่เราโตเราจะผ่านคำว่าประสบการณ์
อืม
ซึ่งประสบการณ์จะสอนทำให้เราเรียนรู้ว่า เฮ้ย เราเข้าใจว่ะ ว่าบางครั้งการเอาแต่ใจมันไม่ได้ดั่งใจไปเสมอหรอกว่า
มันก็ไม่ได้ดั่งใจ ตลอดอ่า
แล้วเราเริ่มเข้าใจคนอื่นมากขึ้น ดังนั้นมันไม่ได้แปลว่าการที่เลี้ยงมาด้วยการตามใจเด็กคนนี้จะกลายเป็นคนเอาแต่ใจไปทั้งชีวิตนะเว้ย
แต่อันเนี้ยจะช้าจะเร็วก็อยู่ที่ประสบการณ์เราสอนด้วยวินัยเชิงบวกเนี่ยเขาจะได้วันนี้เลยเหมือนจะตามใจแต่ไม่ได้ตามใจอันไหนไม่ได้คือไม่ได้
ไม่ได้ตามใจแค่เรียกว่าเข้าใจเออ
เข้าใจเออ
มันเป็นจุดตัดระหว่างการโอกับการตามใจ เรามาพูดวันนี้เพื่อให้พ่อแม่ได้เข้าไปอยู่ในใจของเด็กและเข้าไปเข้าใจเขาจริงๆแล้วโอเขาหน่อย
ใช่
สำหรับใครที่ชอบแนวทางการเลี้ยงลูก ถ้าอยากได้จิตวิทยาการสื่อสารและการสร้างวินัยเชิงบวกรวมถึงการสร้าง อี เอฟ ที่ดีให้กับลูกด้วยเนี่ย สามารถที่จะสมัครเรียนหลักสูตรของนิกกี้ได้นะคะ ในการเรียนเป็นการเรียนออนไลน์ หรือถ้าใครที่จะอยากปรึกษาเป็นรายชั่วโมง สามารถทักมาปรึกษากับนิกกี้โดยตรงได้เลย เพื่อที่จะเฉพาะเจาะจงกับลูกเรากับบ้านเราเลยว่าวิถีของลูกเราเป็นแบบนี้ เราจะรับมือกับเขายังไง ในเชิงจิตวิทยาต้องเห็นอะไรบ้าง ถ้าไม่อยากพลาดก็ทักเข้ามาปรึกษาหรือลงคอร์สเรียนได้เลยนะคะ สมัครได้ที่ไหน สมัครได้ที่ ไลน์ แอดของนิกกี้หรือ ไลน์ แอดของตัวแทนของนิกกี้ได้ทั่วประเทศเลยค่ะ